ฮะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวความประทับใจนะคะในจังหวัดพังงาและภูเก็ตโดย
ภาพ ครับ อืม
ครับ
จะมาเป็นภาพทั้งหมด 4 ภาพ แล้วเดี๋ยวให้น้องๆได้เล่ากันว่า
ว้าว
ภาพนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างประทับใจอะไรยังไงบ้างนะคะอ่ะ
ครับ ครับ ซึ่งแน่นอน 4 ภาพนี้นะครับ ก็จะอยู่ใน photobook แน่นอน
บุ๊กเหมือนกันนะคะสามารถ
และถ้าใคร ยังไม่ได้จับจอง
จับจองได้เลยนะคะนะ
จับจองได้เลย
ครับผม
ได้ฮะหน้างานเลยหน้างาน
หน้างานเลยนะคะมาเรามาเริ่มดูกันดีกว่าว่ามีภาพอะไรกันบ้าง
หน้างานเลย นะครับ
เริ่มแล้ว
โอ้โห
โอ้ยแสงสวยม
อยาก
โอเค
าก
เสม็ดนางชีนะตรง
ใช
ครับ
นี้ใช่ครับผม
่เสม็ดนางชีเมื่อกี้น้องก็เล่าคร่าวๆแล้วเดี๋ยวขออีกนิดนึงมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง
อีกนิดนึงแล้วกัน
ได้
เออ
ต้องย้อนก่อนที่นี่เป็นที่แรกที่เราไปถ่าย
ครับ
อ๋อ
ครับ
ถูกต้องตอนที่ไปพังงาเนาะ
วันแรกเลย
ใช่ใช่
นะคะ
เราตื่นตั้งแต่กี่โมงตี 4:30
ใช่ ประมาณตี 4:30 ได้ก็คือต้องตื่นมาแต่งหน้าทำผมก่อน
ตี 4:30
ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็เนี่ย
อาบน้ำไหม ไม่
คือไม่ก็เรานอนเที่ยงคืนไง4
อาบ
ชั่วโมงไม่ต้องอาบหรอก
มันยังไม่สกปรก
อ่
ก็
เนาะ
า
ใช่
เห็นไหมเป็นอย่างเงี้ยแหละ
อ่ะต่อไป
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมก็เราอันเนี้ยคือเราต้องไปขึ้นรถแดงมันจะเป็นแบบรถโดยสารไม่ใช่รถแดงรถกระบะเนี่ยแหละ
อ๋อ
ครับ
ขึ้นไปข้างบน
เป็นรถกระบะ
คือต้องบอกก่อนที่นี่เขาเพิ่งพบเจอมาแล้วทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
4 wheel ใช่
ด้วยความที่ถนนน่ะมันยังเป็นทางลาดชันอยู่มากเขาเลยต้องใช้รถกระบะที่แบบมี
ครับผม
ความเชี่ยวชาญ
คน
ความ
ในการ
ใช่
เชี่ยวชาญผม
ขับนะคะ
ถูกต้องครับผมตอนเราขึ้นไปอ่ะแนะนำให้ใส่แมสนะเพราะแบบฝุ่นมัน
ฝุ่นเยอะ
ยังแดงอยู่
ฝุ่นเยอะมาก
เพราะยังเป็นดินแดงอยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ครับ
ลูกรังอยู่
ครับเพราะเขาเพิ่งพบเจอไงเขาเลยแบบยังไม่ได้ทำขนาดนั้น
ใช่ใช่
พบเจอ
ใช่พบเจอ
พบเจอเพิ่งพบเจอ
ชอบคำว่า พบเจอ
ครับผม
ค้นพบ
อ่ะครับผมอ่ะเพิ่งค้นพบแล้วพอเราขึ้นไปเนี่ยจำได้ว่าตอนเราขึ้นไปฟ้ายังไม่สว่างดีเลย
พบเจอ
ครับ
อืมค่ะ
ใช่ครับ
ใช่มันจะมีแสงแบบขึ้นไปดูตอนพระอาทิตย์ขึ้นเลยมั้งแบบเขาเขียนฟ้า
เพื่ออยากได้ภาพพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ
ใช่จะเห็นว่าขอบขอบยังเป็นสีแดงเลยเห็นไหม
ใช่ครับ ใช่คือวันที่เราไปเราโชคดีมากเราได้
สวยมาก
ครับ
ไปเจอพระอาทิตย์ที่เป็นไข่ดาวที่เป็นสีแบบไข่ดาวยังไม่สุกอ่ะสีนั้นเลยแล้วแบบ
ใช่ หิว
ไข่ดาวยางมะตูมไหมไม่ใช่อันนั้นไข่ต้ม
เออ
หรือเป็นไข่เป็ดไหมไข่เป็ดนะไข่เป็ดแดงๆหน่อย
ไข่เป็ดก็ดีจะได้ใหญ่ๆใช่ใช่
เออ
อ่า
ดวงใหญ่เลยอ่ะ ส้มๆใหญ่ๆอ่ะ
เออส้มๆใหญ่ๆครับผมแล้วบอกเลยว่า
อ่า
ผมเคยลง IG ไปแล้วมั้งใช่ไหม
ใช่
ใช
เคยไหมใช่ลง story
่ใช่ใช่ใช่พี่เคย
ใช่เคยดู
ไป
ลงช่วงที่ไปใน
อยู่ค่ะ
ใช่แล้วคือบอกเลยว่าสวยมากแล้ววิวมันเหมือนผมนึกถึงแบบว่ามันเหมือนไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอ่ะผมจะพูดว่ายังไงดี
story ฮะ
ฮะ
เอาไม่ให้ story สิจ๊ะ
story ครับผมใช่
อ่าเดเด
ก็เป็นอีกที่หนึ่งแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่อยู่ในพังงาที่ผมอยากเชิญชวนทุกคนไปดูนะ
เชิญ
ครับผม
ครับผม
ใช่เอาจริงๆคือเขามีลานกางเต็นท์ด้วย
ใช่
ครับ
ใช่ข้างบนก็มีพวกของขายกันเยอะแยะเลยก็คือ
อืม
ใช่
โอเคสวยมากอากาศดี number one ฮะ
อากาศดี แนะนำให้ไปช่วง
เช้าเนาะ
ช่วงเช้า
เช้าเช้าใช่
เพราะถ้าไปตอนคืนคงไม่เห็นอะไรนะฮะ
ใช
นั่นน่ะสิแล้วก็คงไม่มีรถพาไปด้วย
่เออ เนอะ
ช่วงเช้า
นะคะ
แหม
หรือว่าก่อนพระอาทิตย์จะตกก็อาจจะไป
ใช่ครับ
อ่าใช่ดูได้เหมือนกัน
ได้อยู่นะ ช่วงเย็นๆ
ใช
ไปพระอาทิตย์ตก
่
นะคะก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
ต้องใช่
ครับผม
เนาะ
ใช่ครับผม
อันนี้พี่ขอปักหมุดเลยเดี๋ยวพี่จะตามไปจริงๆนะเดี๋ยวแท็กไปให้ดู
อ่ะรอดูรอดูนะฮะไปเมื่อไหร่ไปเมื่อไหร่
เดี๋ยวค่อยว่ากันดูคิวก่อน
อ๋ออ๋อ โอเคโอเคโอเค
ดูคิวก่อนเราไม่อยากรับปากนะคะแต่ไปแน่นอนเพราะ
อ๋ออ๋อ
โอเค
ว่าอยู่ใกล้บ้านใกล้บ้านเลย
โอเค
ใช่ครับ
นะคะ
ครับผม
ครับผม
แล้วชุดนี้ก็คือนัดกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
กัน
น่ารักม
ครับผมอยากให้
ครับผม
าก
mix and match กันที่จริงมันเป็น plain ๆนิดนึง
เอ อ ใช่แล้ว
ครับผม
ใช่
นี้ต้องมีคิวมีอะไรไหมคะตอนถ่ายรูปมีคิวอะไรไหมคะ
อ่า
อืม
อาจจะมีตรงจุดหนึ่งที่เขาจะเป็นเป็นสแลนยื่นออกไปครับผมตรงนั้นจะ
ครับผม
อ่า
เป็นจุดที่สามารถถ่ายรูปได้แต่จะต้องรอคิวนิดนึง
แลนด์มาร์ค
ก็ต้องผลัดกันเพราะว่าแบ่งปันกัน
ต้องต่อคิว
ใช่ใช่ครับผม
อ่า
เขาจะวิ่งออกไปอย่างเงี้ยมีคนนึงถ่ายเป็นโดรนนะฮะ
ก็ ถูกต้อง เอาโดรน
ค่ะ
ก็คือเขาถ่ายโดรนแบบวิ่งออกไปแล้วให้โดรนบินออกไปเป็นภาพที่สวยมาก
บินออกไป อ่า
อ๋อแล้วมันจะได้กว้างออกไปแล้วเห็นตัวเองเนาะ
โห
ใช่ใช่ถ้าพูดถึงที่เนี่ยเอาจริงๆคือต่างชาติพวกคนต่างชาติจะ
ใช่เฮ้ย
inter fan จะรู้เยอะกว่าด้วยซ้ำที่เราไปนะคนไทยแทบไม่มีเลย
อ่า
ครับ
ใช่คนไทยคือยังไม่รู้จักกันเท่าไหร่
ใช่
ครับ
ครับผมใช่
ใช่
หลังจากนี้คนไทยก็น่าจะรู้จักเยอะขึ้น
รู้จัก
รู้จัก
ใช่
ใช
แน่นอน
น่าจะรู้จัก
ใช่
่นะคะโดยเฉพาะมิวรี่นะคะ
ใช่ครับ อ่า
ขนาดบ้านใกล้มากยังไม่รู้เลยดูดิ
ก็ยังไม่ไปโอเค
น่ากลัวมากนะคะมา
ครับ
ต่อไปรูปต่อไปกันดีกว่านะคะ
ครับผม โอ้โ
อ่า
โอ
ห
้
รูปนี้ สวยมาก
สวยมา
สวยมาก
สวยไหมสวยไหม
ก
สวยไหมฮะ
แล้ว
มีใน photobook
เออ
ต้องซื้อนะ
นะครับ
อย่าแอบถ่ายไม่ให้แอบถ่ายไปนะพรีเซนเตอร์ห้ามแอบถ่ายนะ
พี่แท้ อย่านะอย่านะอย่าใส่ลายน้ำก่อน
อย่าแอบถ่ายนะ
ไม่หรอกเห็นหน้าไม่ชัดแบบนี้ต้องซื้อ
ไม่ได้ไฟล์ที่แบบเป็นไฟล์จริงๆนะถ้าแอบ
ใช
ไฟ
ถ่าย
่
จริงจะสวยกว่านี้มากอันนี้
ใช่
ครับผม
เล่าหน่อยก็เล่าหน่อยค่ะเป็นยังไง
อันนี้อยู่ตรง
ตรงที่เป็นแหลมฉบังใช่ไหม
ไม่ใช่นั่นพัทยา
อ๋อ
พัทยา
แหลมแหลม
เธอ ไอ้
แหลมพรหมเทพ
แหลมเทพแหลมพรหมเทพ เป็นมุกนะครับ
ที่
อันนี้มุกเลย
เป็นมุกนะครับ
ครับผม
กีดกันด้วยแผ่นฟ้ามากเลย
คือ ไม่ใช่อะไรนะ พูดแหลมฉบังปุ๊บหยิบยาดมแล้วนะ
ไม่แต่แหลมฉบังก็ไปได้สวยเหมือนกันนะคะ
ไปได้เหมือนกัน
นี่มัน
แต่เนี้ยคือแหลมพรหมเทพนะ
แต่ไป
ลูกค้างงเลยไปตอนไหนวะ
แหลมพรหมเทพดีกว่าฮะ
แหลมพรหม
เออ
คือตรงเนี้ย
เทพ
อันนี้ดีกว่าเนาะ
คือเราไปล่องเรือตอนนั้นเรา
ครับ
ค่ะ
ต้องการไปดูพระอาทิตย์เขาเรียกว่าพระอาทิตย์อะไรนะมันจะมีชื่อเรียกอยู่ตอนพระอาทิตย์ตกดินของ
ไม่ใช่ไข่ดาวอีกเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไข่เป็ดด้วย
ไม่ใช่ครับมันจะเป็นชื่อเรียก
ไม่ใช่ไข่เป็ดด้วย
อะไรนะ
เขาเรียกว่า Vanilla Sky เหรออ๋อ Twilight ใช่ Vanilla Sky Twilight ประมาณ
Twilight ใช่ไหม ใช่ ครับผม
ครับ
นั้นคือมันจะเป็นแบบ
ใช่
สวยมาก
สีชมพูนวลๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอันนี้เรือนี่คือเขามีบริการหรือว่ายังไงคะหรือว่าเช่า
ใช่อ๋อ
มีบริการครับผม
attention please attention please
เออ
เออ attention please ครับ
บอกก่อนว่าเรือนี้เป็นของเพื่อนบุญเองนะฮะ
โอ
ใช่ครับ
สามารถ้
my god
ใช้บริการได้นะฮะผมเขามีเรือประมาณ100กว่าลำเป็นเจ้าของเกาะอีกต่างหากนะฮะชื่อพี่เอ๋ย
โอ
ใช่
้ย
เอ๋ยนะฮะ
ครับผมเขาดูแลอย่างดีเลย
ใช
ชื่อทัวร์ว่านิกร
่ ใช
นิก่รครับผม
นิกรทัวร์นะคะ
ใครลงไปทาง พังงาหรือภูเก็ต
นครหรือเปล่านิกรนครหรือนครนิกร
ไม่ นิกรครับนิกร
นิกร
นิกร
นิกรครับผม
นะถือว่าสวยมากๆเลยแล้วก็
ถือว่าเป็นรูปที่
นัก
แล้วถ่ายจากมุม top อะไรนะ
นิกรหรือนกรวะ
ฮะ
เพื่อนเธอชื่ออะไรสรุป
อ๋อ
พี่เอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ใช่พี่เอ๋ยที่เคย
อ่า
อ่ะ
แสดงเรื่องลองของด้วยกันไง
ลองของมีใครเคยเห็นนะใช่เขาเป็นเจ้าของ
ใช่ ตัวเล็กๆตัวเล็ก
ตัวเล็กๆใช่
มาต่อไปเรามาดูรูปถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะไป
มา ครับผม
ตรึงอู้
อ่า
feel
นึกว่า
อันนี้คือ
แบบ street food
ในย่านเมืองเก่า
ย่านเมืองเก่า
โอ้โหนึกว่าอยู่ต่างประเทศนะครับวันนี้
ครับผม
ใช่
walking street งี้
ใช่ใช่คืออันเนี้ยคือเหมือนเขายังคงความเป็นเมืองเก่าอยู่
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับผมเพื่อแบบให้แบบมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยเอา
ใช่
ครับผม
จริงคือ
สวย
ใช่
มันถ่ายได้ทุกจุดเลยนะ
อืมอืมอืม
แล้วอาหารอะไรแบบเยอะมากร้านอาหารเยอะ
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
มากใช่ครับผมแบบใครไปภูเก็ตต้องไปกินโอเอ๋วอะ
ครับผม โอเอ๋ว
โอเอลเป็นน้ำแข็งใส
โอเอ๋ว
ใช่อยากให้
เนาะน้ำแข็งใส
inter fan ไปกินนะโอเอ๋ว
หวานเย็น
โอ
ใช่
โอ
เอ๋ว
เป็นวันอร่อยอร่อยมาก
เอลโอเอล แล้วก็พวกน้ำยาปูได้กินไหม
ใช่ อร่อยมากเลย
น้ำลายแตก
อืม
ผมหิวแล้ว
อยากกินนะ
หิวละ
ไปเลยไหมฮะ
คะ
เออ
จองตั๋วไปเลย
เออ
แล้วสวยสวยเลยตรงเนี้ยเอาจริงถ่ายตอนคืนหรือกลางวันก็สวย
ใช่
ครับผม
ก็จะมีแสงเสริงแล้วตอนกลางคืนก็จะมีแสงพวกตามโคมไฟต่างๆนะคะ
ใช่ใช่
ใช่
สวยงาม
ใช่ครับ
ครับผม
นะคะก็ไปตามกันได้นะคะตามรอยกันได้เนาะ
ครับ
ถูกต้องฮะ
ต่อไปรูปต่อไปเลยค่ะตรึงอู้
อ่า
โอ้
นี่อยู่พังงา
อันนี้
ส่งความรักนะคะ
feel จะตกเรือ
อยู่ใจเรือ
อันนี้เขาเรียกว่า
ไม่ใช่แล้วไม่ตก
ตกหลุมรัก
เอ
อ๋
ตกเรือ
อ
อ
รู้ไหมทำไมว่าต้องอันนี้ฮะ
ไม่รู้ว่า
หลบหลบพี่บุญเพราะว่าเดี๋ยวหัวบังกันมองไม่เห็นนะครับใช่นะครับก็เลย
ใช่ แล้วถ้าเอ็นไม่ balance กันคือความ
ก็คว่ำเพราะว่าไม่มีคนอยู่หลังเรือแล้วตอนนี้ใช่ไหมเออใช่
ใช่ก็คือป่าลงไปดำน้ำอยู่ข้างใต้
ป่าลงไปดำน้ำอยู่ข้างใต้จริงๆอยู่ในวิดีโอที่เราให้ดูไปฮะที่
ครับ
ใช่เมื่อ
ใช่
จะเป็นมองขึ้นไปข้างบนจะเป็นรูป
กี้เลยนะคะ
หัวใจ
หัวใจใช่ครับผมแล้วเขามี activity เต็มเลยนะ
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นล่องเรือคุณจะไปเล่นพายเรืออะไรตรงนั้นก็มีให้หมดครับผมใช่
อ่าอ่าใช่ใครแบบไม่สะดวกที่จะพายเองเขาก็มี
มีคนพายให้
พี่คอยพายให้ใช่ครับผม
ใช่ครับผมแล้วไปดูลอดถ้ำด้วยพายเรือลอดถ้ำ
อื
สวยมากบอกเลยเอาจริงๆเพราะแบบมันจะมีที่แบบเป็นลอดถ้ำแล้วข้างใต้มันจะมีแบบความสวยงามที่แบบแสงน้ำมันสะท้อนไปบนถ้ำอย่างเงี้ยสวย
ม
ใช่ครับ
มากสวยเลย
อืม
ใช่ฮะ
สวยมากจริงๆ
ต้องไปกันนะฮะ
ใช
ตามรอยนะต้อง
ต้องไปนะ
่
ตามรอยแล้วก็อย่าลืมสแกน QR code นะคะ
แนะนำ
ใช่
เนาะ
แฟนๆชาว inter fan ด้วย
หรือเราจัดทัวร์ไหมพาแฟนคลับ
ครับ
จัดทัวร์
ไปเที่ยวอะไร
เออเอาไหม
ไหมฮะ
อย่างเงี้ย
เอาไหม
เรือล่มนะพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ล่มไม่ล่มสิไม่ล่ม
เอาจริงไหมเหรอ
เอาจริงเหรอ
อ่าสามารถกดดันพี่ลูกค้าข้างหน้า
เอ อ กดดันกดดัน
Amazing Thailand ได้นะฮะ
การท่องเที่ยวเลยนะคะ <laughs> มาต่อไปอ่ะเราดูรูป
อันนี้ก็รูปสุดท้าย
อันนี้
กันแล้ว
ใช
รูปสุดท้ายแล้ว
นะรูปสุดท้ายแล้ว
่
ครับ
นะคะ
ใช่
ผมแนะนำเลย
น่ารักมากๆเลยนะ
อ่ะถ้าใครอยากได้สี่รูปนี้
ข้าง
ก็
ยังไง
หน้าฮะ
อย่าลืมนะคะ photobook
ก็ข้างหน้าเลยครับครับผม
เดินออกไปเลี้ยวขวาเจอเลย
นะคะ
เออ
พี่พี่
เออ
อย่าเลี้ยวซ้ายนะ
เขายิ้มเลย
อย่าห้ามเลี้ยวซ้ายเด็ดขาดเพราะเป็นประตูหนีไฟไปไม่พ้น
ห้ามเลี้ยวซ้ายเด็ดขาดนะครับ เออ
ชนนะคะอ่ะ
ชน
แล้วพูดถึงเราไปเที่ยวพังงาภูเก็ตกันแล้วจังหวัดที่อยาก